รู้หรือเปล่าครับว่า ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของไทยเราเนี่ยกำลังมีการปฏิวัติแบบเงียบๆเกิดขึ้น แล้วพลังที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ก็คือ เอ ไอ ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้กัน ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมการศึกษา เราจะนึกถึงใครกันครับ วิศวกรเก่งๆ หรือ ซี อี โอ บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคำตอบที่แท้จริงของนวัตกรรมครั้งนี้ มันซ่อนตัวอยู่ในห้องธุรการล่ะครับ และนี่ก็คือฮีโร่ในเรื่องของเราครับ คุณณัฐพพัฒน์ปริยาพัส เธอเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนบ้านหัวดอยครับ จุดแข็งของเธอไม่ใช่การเขียนโค้ด หรือการเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แต่คือการที่เธออยู่หน้างาน เห็นและเข้าใจปัญหาจริง ๆ ในทุกๆวัน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ตรง ในการทำงานธุรการของโรงเรียนมาเป็น สิบ ปีเลยทีเดียว ประโยคนี้ของคุณณัฐภาพัฒน์คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ มันบอกเราว่านวัตกรรมที่ดีที่สุดเนี่ย บางทีมันไม่ได้เกิดจากการเอาเทคโนโลยีล่าสุดเข้ามาใช้ แต่เกิดจากความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งต่างหาก ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องแก้ที่จุดไหน และจากความเข้าใจปัญหานั่นแหละครับ ก็นำมาสู่ทางออกนั่นก็คือ โครงการที่ชื่อว่า นุชพาพุทธ สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นภารกิจในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปฏิรูปการทำงานในโรงเรียน เป้าหมายหลักๆ เลยนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาความยุ่งเหยิงของเอกสารของข้อมูลต่างๆ ด้วยการสร้างศูนย์กลางดิจิทัลขึ้นมาแค่ที่เดียวเลย เพื่อรวบรวมทุกอย่างตั้งแต่เอกสารราชการ ไปจนถึงสื่อการสอน พูดง่ายๆ คือทำให้ชีวิตของคุณครูง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ภาพนี้เทียบให้เห็นชัดๆ เลยครับ จากเดิมที่คุณครูต้องจมอยู่กับกองเอกสาร งานที่ต้องทำด้วยมือซ้ำๆวุ่นวายไปหมด ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลที่ทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียว คล่องตัวขึ้นเยอะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ลดขั้นตอนนะครับ แต่เป็นการคืนเวลาอันมีค่าของคุณครู ให้กลับไปอยู่กับการสอน และตัวนักเรียนได้เต็มที่ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ นี่คือสเต็ปต่อไปที่ทำให้เรื่องนี้มันว้าวขึ้นไปอีก คือไม่ใช่แค่การจัดระเบียบข้อมูล แต่เป็นการนำเครื่องมือ เอ ไอ ที่ทรงพลัง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนจริง ๆ ลองดูเครื่องมือพวกนี้สิครับ นี่มันคือการเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ไปเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องรอถามคุณครูอย่างเดียวแล้ว แต่สามารถเข้าถึงคลังความรู้ขนาดใหญ่ได้ด้วยตัวเอง อยากรู้อะไรถามได้เลย ตั้งแต่คำอธิบายง่าย ๆ ไปจนถึงการทำวิจัยลึกๆ ที่มีแหล่งอ้างอิงให้พร้อม มันคือการมอบอำนาจในการเรียนรู้ไว้ในมือของนักเรียนโดยตรงเลยครับ แล้วในฝั่งของคุณครูล่ะ นี่คือภาพสะท้อนปัญหาที่หลายคนเจอเลยครับ ภาระงานด้านเอกสาร งานธุรการต่างๆ ที่มันเยอะมาก มันเป็นเหมือนงานที่มองไม่เห็น แต่ค่อยๆ กินเวลาและพลังงานที่ควรจะใช้ในห้องเรียนไปทีละนิดทีละนิด และนี่คือผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดครับ พอเราเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยลดภาระงานพวกนั้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณครูมีเวลา มีพลังงานกลับคืนมา เพื่อทุ่มเทให้กับหัวใจหลักของการเป็นครู นั่นก็คือการสอนและการดูแลนักเรียนนั่นเองครับ แต่เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ วิสัยทัศน์ที่แท้จริงของโครงการนี้ คือการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้แบบใหม่ หรือก็คือการสร้างพลเมืองดิจิทัลสำหรับโลกอนาคต หัวใจสำคัญที่โรงเรียนนี้พยายามปลูกฝัง คือแนวคิดของความเป็นพลเมืองดิจิทัลครับ คือไม่ได้สอนให้เด็กแค่ใช้เทคโนโลยีเก่ง แต่ต้องสอนให้เป็นผู้ใช้ที่มีความรับผิดชอบ รู้จักเคารพตัวเองและคนอื่นบนโลกออนไลน์ด้วย และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับ แต่มันเป็นความพยายามร่วมกันของทุกคนในโรงเรียนเลย ตั้งแต่นักเรียน คุณครู เจ้าหน้าที่ ไปจนถึงผู้ปกครอง และคนในชุมชนด้วย ปรัชญาการสอนของโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเหมือนกันครับ โดยหันมาเน้นการเรียนรู้จากการทำงาน หรือ work based learning คือแทนที่จะเรียนแต่ในตำรา ก็เน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำจริง เจอปัญหาจริง แล้วก็แก้ปัญหากันจริง ๆ เลย เป็นการเชื่อมทฤษฎีกับการปฏิบัติเข้าด้วยกัน เรื่องราวของโรงเรียนบ้านหัวดอยนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้กันดีกว่าว่า อะไรคือหัวใจที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้สำเร็จ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้กับที่อื่นได้ยังไงบ้าง นี่คือเหมือนกับสูตรสำเร็จที่ถอดออกมาได้เลยนะครับ หนึ่ง. คือเริ่มจากปัญหาจริง ๆ ที่คนหน้างานเจอ สอง. คือใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ ไม่ต้องรอของใหม่ล่าสุดเสมอไป สาม. คือต้องสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน ให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน และข้อ สี่ ที่สำคัญที่สุด ทุกอย่างที่ทำต้องดีกับทั้งนักเรียนและคุณครูไปพร้อม ๆ กันครับ เรื่องราวนี้สอนเราว่า นวัตกรหรือฮีโร่คนต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากซิลิคอนแวลลีย์ก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ข้างๆเราในชุมชนของเรานี่เอง มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่า แล้วฮีโร่คนต่อไปในโรงเรียนของเราล่ะ จะเป็นใคร